กูได้ยินเสียงคนวิ่ง
เล่นตัวอะไร
อ้าวโอ้โห โอ้โหถึงก็ล่อกูเลยล่อก่อนด้วยได้เปรียบด้วย
<laughs>
ทำไมวะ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 
อาสู้มัน
ทำไมวะ
เป็นแวน
ทำไมวะทำไมวะทำไมวะ เออ
โดนต่อยตาย
ว้ายอาโดนต่อยตาย
ปืนเปิดไม่มีให้กูมันถึงปุ๊บมันเปิดกูก่อนเลยตึม
ไม่อาร์ปลาร้าจัง
ทีหลังกูระเบิดปีอ้าวอ้าวทำไมอะเราอะอือหืออือหือทำไมอะทำไมทำไม
มึงเก่งกับคนยืนนิ่งเหรอ
ทำไมอะทำไมอะเนี่ยเนี่ยเย็บสู้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงละเป็นไงละเฮ้ย
เอาไอ้ที่นั่นชกอะไรมันวะน่ะ <laughs> ดูท่านอนตาย
จอกสิ้นดี
นั่งดู อี อาร์ เล่นเกม
แม่
เอส เค เอส อะ
เฮ้ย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 โอ้โห
เจอเจอคนเหรอ
เปล่า ตกมอไซค์
ตรงไหน
ลีลาดีซะด้วยโคตรเท่ อ้าวขึ้นผิดทางอีกกู
เอาละ เอ เค กูเต็มช่องเหมือนกัน
โอ้โหมันอะไรงี้
ไอ้เหี้ยไม่ไม่มีนั้นว่าไอ้ first aid อ่ะ
มึงเป็นคนรับรถขับรถจิ๊บมาใช่ปะ
เออ แบทเจอสีตะโขบ
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูตาย <laughs> ช่วยกูด้วย
ทำไม
กูอยู่ใกล้
อยู่ไหนวะน่ะ
หัวกูไถกับ หัวกูไถกับขอบถนนแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูตาย
กำลัง อยู่เฉยๆได้อย่าค้าง
เอาคานเสียเลือดเหรอ
เออ
เฮ้ยกูว่ามันเสียเร็ว เสียเลือดเหมือนกัน
ไม่มีคนหรอกใจเย็นๆคุย
เผื่อละสัตว์ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวมึงรอดูในคลิปเลยถ้ากูถ่ายเมื่อกี้กูไม่ขับมอไซค์แล้วต่อไปเนี้ย
มันมีมีมียาปะ
<laughs> มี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 เพียบ
มีมีโชคไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะแบงค์เอาคูณสี่เอาป่ะ
เอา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 
อ่า drop แล้ว drop ยาให้กูด้วยไม่มียาเลย
ทิ้ง ทิ้งโชว์ไปแล้วตรงใต้ตูดกู มึงมาล้วงอะไรกูวะ
อะไรวะ
<laughs> จังไรเฉยไม่มีอะไร หาเปิดแมปให้ด้วยกูได้ไม่ต้องเปิด เลือกสักที่
เขากูกดแบบมึงเห็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ให้มึงเปิดให้ไง ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูว่าแต่ล็อกแล้วล่ะ
โดนแน่ๆ
แล้วมึงยังมาขี่เข้ามาในเมืองทำไมอ่ะ
<laughs> กูไม่เห็นแมปอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดุ้งดุ้งดุ้ง
นั่นไงหลังเราแล้วนะวิ่งตามมาอยู่นะ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นเห็นเห็น
ไปหนีก่อนไม่อยากสู้
ไม่เคยคิดจะสู้ใครจริงๆอ้าว ชนอีกแล้ว
โอ้ดูในเรื่องรถเลยเนี่ย
<laughs> โอ้เรื่องขับ
มึงไปไหนอ่ะ
เรื่องขับไว้ใจผม
มึงไปไหน
<laughs> โอ้จบ จบ
ไปจุดก่อนแป๊บนึงแดกยาก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไร
แดกยาก่อนครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหี้ยโดนยิง
โอ้ยคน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 อยู่หลังโอ้โหซอยเลยสัตว์
ไป ไปดิ ไปดิ โอ้
อัดยาวอยู่
มึงขับมาพุทตีนที่หาย
<laughs> โอ้โหกูไปไหนดีวะเนี่ย
ไปไหน มึงจะไปไหนนะคนละทางเลย
เอาเหรอ แต่เย็นดิกูหาทางออกอยู่ โอเคเดี๋ยวเข้าไปใหม่ พาลุยไล่ข้าวโพด อ่ากูเจอแล้วกูเจอแล้วเจอทางแล้ว
เฮ้ยแบทพาดอกพาดอกเห็นไหมพาดอกพาดอก
ไหนไหนไหนเห็นเห็นเห็นเอาเปล่า
ซ้ายซ้ายไปไป
ไป <laughs> คนจริงต้องไป
มึงจอดกินยาก่อนดิจอดไปกินไอ้ยาเพิ่มพลังอ่ะ
แต่เย็นหาที่จอดดีๆก่อน ดูจากทรงแล้วมันกลางๆแมปอะ เตรียมไฟอะกูบอกแค่นี้แหละ
นี่แหละจอดนี่แหละตรงนี้ไม่หรอ
นี่เลย มันยิงกันโจ๊ะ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 หน่อยอ้าวมีคนขับอยู่วะ ปั๊มมีตัดใส่ดิวะ ลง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 
กูลงทาง
โอ้โหไปแล้วกูอะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอารถระเบิด รอดปะวะเพื่อนกู
เรียบร้อย
เล่นกันเพื่ออะไรวะ ไอ้เหี้ยกูสาดชนมันมันไม่ตายไอ้เหี้ยโคตรโกงอะ
เว้ยไม่ใช่กูลงอ่ะกูอยู่ กูอยู่ฝั่งมันนะ ลงไปกูแดงเลยเหี้ยเดี๋ยวไม่ทันทำอะไร แล้วแทนที่จะจอดไปตรง ไกลๆหน่อยเลยค่อยขยับปืนค่อยขยับปืนได้อีก
โอ้ย ที่ที่หลังมึงอยู่ฝั่งเดียวกับกูเนาะ
มันได้เหรอ
ได้
เจ๋งป่ะ ยังยังไม่ได้ยิงใครเลย
<laughs> กูได้ยิงแล้วเม็ดสองเม็ดแต่ตายก่อน
เลยอนาถใจที่หาย ของอย่างฟูของตั้งปืนเต็มพิกัด
อีกเกมป้าตีหนึ่งพอดี
เออไป
ปะปะปะค้างคาวอ่ะ
สักศพยังสักศพยังไม่ได้
เชี่ยมีคนเปิดประตูว่ะ ไม่กล้าเช็คเลย น้อยมึงว่าไปรับน้องดีไหมปล่อยน้องตายเนาะ ว่าไปรับน้องดีไหมน้อย
นี่มีคนเปิดหมดแล้วไหน
เออรู้ละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห friendly fire
กูเกือบตาย
ไอ้น้อย
เนี่ยใครมาเห็นมึงนะ จริง
น้อย อย่าเพิ่งมาเราตอนนี้
รถรถรถไปรถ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 
ๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบในเงาก่อน เฮ้ยน้อยเจอคน
มีลูกซอง นู่นคงวิ่งอยู่
อุ้ยน้อยเห็นไหม
ตรงไหนวะ
โอ้โห วิ่งอยู่ดุยๆนะไอ้เหี้ย
น้อยสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
วิ่ง
โอ้
เห็นยังเห็นยัง
โอ้โหสองคน
หมอบก่อน
มันเห็นว่าว่ามันเห็นพวกมึง
นั่นไง
มาแล้วดำบักละ บักละสองบักละ
น้อยต้องวิ่งว่ะ กูไม่มีปืนกล
มีปืนไรเฟิลสูง
มึงยิงมันอยู่เหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยน้อยขีดเหลือน้อยมาก
มึงต้องยิงดักด้วยนะ
กลัวมึงไปไปดีกว่า
น้อยมึงเติมเลือดก่อนดีกว่าไหม
ไม่มีให้เลือกให้เติม
เอาน้อยกูวางให้แล้ว กูว่าเฮียน้อยโดนสวนตายน้อยมึงเติมเลือดก่อนเอาไม่ได้หรอกคนเนี้ย เฮ้ยมันมันเลงมาแล้วไอ้เฮีย
มันหมอบมันหมอบนู่นหมอบอยู่นู่นลุกแล้ว
มันไม่เห็นหรอก เมื่อกี้มันเลือดสาดไปคน
กู
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ลั่น กูว่ามึงไปเอามอไซค์แล้วไป แม่ก็วิ่งย้อนกลับไปข้างบ้านข้างหลังอ่ะ
กูลูกซองไอ้น้อย
มันมาซ้ายขวาเลยว่ะ
โอ้โหกูไปแล้วกูไปแล้ว
วิ่งไปต้นไม้อื่นก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไอ้สัตว์กูบอกแล้วไม่เชื่อกู มีการทิ้ง
มือมันส่ายอะ
เฮ้ยมันยังไม่เห็นกู
โอ้มันมาสามตัวไอ้เหี้ยสี่ตัว
ไอ้เหี้ย
นี่หมอบหมอบตรงนี้กับเพื่อนเลย
น้อย
โอ้โห
เออกูจะเก็บให้หมดให้ดู
เฮ้ยว่ามึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งออกไปดีกว่า
กูตายแล้ว
เออกูเห็นแล้ว
อย่าเพิ่งออกเลยเลยมาแล้วว่ะ
ไอ้แบงค์ทิ้งอะ
ไอ้เหี้ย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 
มึงไม่รอดแน่นอนกูพูดเลย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
หวยมาสี่ตัว
ไอสัตว์สี่คนนะ
กูเห็นแล้วกูไปเปิดฉากยิงเลยไง
มึงไม่น่าไปยิงมันเลยแค่กูบอกแล้ว
ยิงปุ๊บรู้ตำแหน่งปั๊บเลยเฮีย
มึงอะทำรถ
เอาเหลือน้องกูอ่ะ
ไอ้เหี้ย